สวัสดีครับ วันนี้ ทีมงาน Dr.Coconut ครับ ได้มาเยี่ยมชมสวนของพี่
มินครับ
มินนะครับ ก็อันนี้ปลูกที่จังหวัดลำปางอำเภอเถินนะครับ ก็วันนี้พี่มิน เลือกซื้อต้นพันธุ์จากสวน Dr.Coconut นะครับ
ครับ
วันนี้ พี่มินเลือกซื้อต้นพันธุ์ไปกี่ต้นนะครับ ที่ปลูกในพื้นที่ตรงนี้
รอบแรกน่าจะ250มั้งครับ
250 ต้นนะครับ
แล้วก็รอบที่สองอีก150ต้น
ครับผมก็ประมาณเกือบ400 ต้นนะครับ ที่มาปลูกนี้ อันนี้พื้นที่กี่ไร่ครับพี่มินครับ
6ไร่ครับ
6 ไร่นะครับ แล้วก็ พื้นที่ตรงนี้พี่มินปลูกมะพร้าวอย่างเดียวใช่ไหมครับ หรือว่าปลูกอย่างอื่นด้วยไหม
ก็ตอนแรกก็ ปลูกมะพร้าวแล้วก็เสริมทุเรียนไปด้วยอะไรประมาณนี้ปลูกทุเรียนไปด้วย
ครับ
ประมาณนั้นนะครับ
ครับผมก็อันนี้อายุกี่ปีแล้วครับพี่มิน
3 ปี
3 ปี
3 ปีเนาะที่ว่าฟันไป
ประมาณ3 ปีใช่ครับ ประมาณ3 ปี ก็เนี่ยครับดู ต้น3 ปีตอนนี้เริ่ม ออกผลผลิตแล้วครับเนาะเดี๋ยวก็ ครับสำหรับคนที่สนใจปลูกมะพร้าวน้ำหอมในพื้นที่จังหวัดลำปางนะครับ นี่ครับ นี่ตัวอย่างเกษตรกรจากอำเภอเถินนะครับพี่มินที่เลือกพันธุ์จากสวน Dr.Coconut มาปลูกนะครับ วันนี้ก็เห็นผลผลิตแล้ว ตอนนี้ก็ลูกก็เริ่มออกนะครับ ไปดูลูกกำลัง ต้นเตี้ยครับ เห็นไหมครับ ต้นเตี้ยนะครับมะพร้าวต้นเตี้ยครับ ลูกกำลังเริ่มออกแล้วครับ ก็ ประมาณอีก2 ปีนะครับ น่าจะผลผลิตน่าจะเต็มต้น ครับผม อันนี้ก็ เจ้าของสวนครับ หนุ่มไฟแรง <laughs> จากอำเภอเถินครับ โอเคครับ เดี๋ยวชมบรรยากาศในสวน กันนะครับผม โอเคครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับต้นมะพร้าวอายุ3 ปี ครบ3 ปีครับพอดีวันนี้ เข้าสวน โอ้จันติดเริ่มติดเยอะครับ ครับ เริ่มติดเยอะแล้ว ครับเริ่มติดเยอะเลย เริ่มติดเกือบทุกต้นเลยครับ